กลับมาร้านอาหารเดิมนะครับ พาแม่มาทานข้าวร้านเดิม เพราะว่า ร้านอาหารที่นี่รสชาติอาหารอร่อยมาก นะฮะ กลับมาที่เดิม เพราะว่าอาหารประเภทยำเนี่ยมันแซ่บมาก มันเปรี้ยวมาก รสชาติดี นะฮะ โอ้นี่ขนาดหน้ามรสุมนะครับเนี่ย น้ำยังใสขนาดนี้ ยังเขียวขนาดนี้เลยอะครับ อยากมาดำน้ำจังเลย แต่ว่าจริงๆเนี่ย สุดสัปดาห์นี้เขาหยุดสามวันเลยนะ แต่ว่าผมต้องเอารถไปตรวจสภาพที่กรุงเทพอะครับ วันนี้วันเสาร์เนาะ ก็เลยพาแม่มาทานข้าวก่อน และหลังจากนั้น พรุ่งนี้ก็ต้องเอารถเข้ากรุงเทพไปเช็คสภาพ และวันอาทิตย์ก็ค่อยกลับมา เดี๋ยวถ้าวันอาทิตย์ฝนไม่ตก น่าจะมาดำน้ำอีกสักรอบหนึ่ง ชอบจัง คุณแม่ก็เดินกลางร่มดุยๆๆๆๆไปแล้วนะฮะ โอ้อากาศดีมากเลย โอ้ คนก็มากินข้าวกันเยอะมากเลยครับ คิดดูขนาดที่จอดรถ ที่ร้านอาหารเต็มนะครับทุกคน คุณแม่ก็เดิน ดุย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  นั่นไงร้านอาหาร คนกินข้าวกันเยอะมากครับ โอเคไปแล้วครับ เดี๋ยว มาถ่ายวิดีโอใหม่นะ มืดตื้อๆเลย ก็กลับมาร้านเดิม <laughs> คุณแม่เดินลงบันได มาร้านเดิม โอ้โห ได้ได้ มีคนนั่งไหม ไม่มีก็นั่ง นั่งที่แล้ว แดดดีมากทุกคน แดดดีมากๆเลย อยากดำน้ำเลยล่ะ วันนี้โชคดีได้โต๊ะริมทะเลพอดีเลย หันหน้ามองออกนอกทะเลแล้วก็ทานข้าวด้วย ดูสิทุกคน สวยไหมล่ะ สวยมากเลย พามาให้ดู เป็นไง ใสไหม ใสไหม เห็นไหม สวยไหม ชอบทะเลมากกว่าภูเขาซะอีก เห็นภูเขาเห็นป่าไม้แล้วเฉยๆ แต่ถ้าเห็นน้ำใสๆ เห็นปะการัง เห็นหินโสโครก เห็นดอกไม้ทะเลนี่จะชอบมาก มีความเซนซิทีฟกับทะเล น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นคนใต้ด้วยแหละมั้ง นี่ สวยมาก ปลากระพง ไง อาหารแต่ละอย่างอร่อยมาก ขอบอก แนะนำให้มาเลยนะฮะ ร้านปาลินคาเฟ่นะครับ ฮะ